อั้ม พัชราภาโพสต์โชว์กระเป๋าเก๋ๆแต่ชุดทำหลุดโฟกัส สวยปังซ่อนแบบแซบค่ะ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวซุปตาที่ไม่ว่าจะขยับทำตัวอะไรก็ถูกจับตามองอยู่ตลอดสำหรับสาวอั้ม พัชราภาที่มักมีความเคลื่อนไหวอวดลุคเก๋ๆสวยๆปังๆลงใน ไอ จี เป็นประจำ และมักมีการแท็กถึงแบรนด์ดังต่างๆที่เจ้าตัวใช้อยู่โดยตลอดไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแว่นตาเสื้อผ้าเครื่องประดับต่างๆโดยล่าสุดอั้ม พัชราภาก็อวดภาพลุคใหม่โชว์กระเป๋าดีไซน์เก๋แต่ที่โฟกัสไม่ได้เลยก็คือชุดแฟชั่นชุดไหมพรมของเจ้าตัวที่มี detail โชว์ผิวแบบวับวับแวมแวมเปิดไม่มากแต่ดูแล้วเซ็กซี่เบาๆแบบมีให้ลุ้นค่ะ